สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้ก็พอกันในวันพุธที่เก้ามิถุนายนนะครับเสาร์ ฝนห่ำผมครับ วันนี้ก็แรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดนะครับ วันพระพอดีครับ เข้ามารายการเริ่มต้นรายการกันนี่นะครับ เห็ดเผิ่งติ๋วนะครับเนาะ ดอกบักใหญ่เลยครับหรือว่าเห็ดเผิ่งแดงขาสั่นนี่นะครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องกันมื้อนี้ก็พิกัดป่าน้องจองของไห้คือเก่านะครับ ป่าวัดเลยนะครับมื้อนี้ติดวัดเลยครับมาหาเบิ่งเห็ดชนิดนี้แหละครับ เห็ดอ้งนกใหญ่นะครับนี่ครับ ไปพี่น้องครับเรียกว่าเห็ดกอเฒ่าเป็นอื่นนะครับ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวกับแฟนบ่อยู่ครับไปตลาดเนาะครับแต่เช้าเป็นแฟน ไปเอาเห็ดนำลูกค้านะครับไปเบิ่งกันต่อครับครับหลังจากเก็บบางหันครับถ่ายเบิ่งส่วนหนึ่งนะครับไปกันต่อพี่น้องแดงน้ำหมากนะครับ ดอกงามเลยครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากเนาะพี่น้อง ดอกงามเลยครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเห็ดละโงกบานนะครับพี่น้อง ถือฝนเปื่อยแล้วเอาไปได้แล้วครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับหน่อย มันก็เป็นเสือต่อไปนะครับเนาะเบิ่งกันต่อครับ เห็ดเพิ่งขามนะครับพี่น้องมา สองดอกเลยครับเนาะ เดี๋ยวผมขอวางกระเป๋ากันครับ นะครับพี่น้องครับ เพิ่งขามดอกคูเลยนะครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เห็ดอ้งนกนะครับดอกจุ่มๆงามเลยครับ หรือว่าเห็ด หนามุยนะครับลงหมองเอิญนะครับเบิ่งกันต่อครับนะครับพี่น้องพอมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ดอกหนึ่งจูมงามเลยครับ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง ครับพี่น้องเกิดอยู่กลางทางเลยครับ หนามุยหรือว่าเห็ดอ้งนกไงนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งกันต่อครับนะครับพี่น้องซ้ำนี้เลยครับราคากำลังดีเลยครับ สามขีดร้อยนะครับเนาะ ใส่ถุง หกคูณสิบแปด ประมาณสามสี่ขีดนี่แหละครับร้อยหนึ่งครับ เห็ดชนิดนี้ก็อยากนักแน่เลยครับเนาะ นี่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ดอกงะมันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วพี่น้องจะพออยู่ใส่นี่เขาไปเก็บได้เลยนะครับเด้อ ออกแล้วครับฉันเคยออกอยู่ใส่เบิ่งต่อครับพี่น้องเพิ่งขาลายนะครับเนาะ นี่ครับจูมดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่นะครับพระเอกของป่านี่ครับ เพิ่งขาลายเบิ่งต่อครับ พี่น้องเห็ดเพิ่งขาลายอีกดอกหนึ่งครับ แสดงว่าพอหมูมันเลยนะครับเนาะนี่ นี่ครับ เบิ่งกันต่อครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งขาลายนะครับ เหยื่อมันดอกน้ำ นี่นะครับ พี่น้องเห็ดอ้งนกหน่อยนะครับ ดอกจุ่มๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ หลายเลยครับนี่จะ เหลือก็จะดอกจูมมันนะครับงามๆครับ ดอกบานมันก็ไว้ให้ พี่น้องผู้มาน้ำกลนนะครับเก็บครับ นี่ครับเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ หักขาเลยนะครับเนาะ ครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ดอกงามๆจุ่มๆมันนะครับ กันเดียวกอกลายเลยครับเห็ดชนิดนี้ครับ เป็นแผ่นเลยนะครับเนาะ ปุ่นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับดอกเห็ดครับ ดอกบานมันเบานะครับเอาไว้พี่น้องมานำกลนแซกผู้บไดนะครับไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มีกันราคาดีกันแหละครับ ใส่ถุงนะครับเนาะหรือจะไปแกงก็แซ่บเพื่อนนะครับเห็ดชนิดนี้ครับ นี่ครับดอกจูมมันดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นใช้มาเลยครับ นี่ครับ เป็นมือพี่น้อง มามาเก็บพี่น้องมันเก็บ นี่ครับ เดี๋ยวมาไปใส่กีตาร์กันนะครับเนาะ นี่ครับยังอีกเลยครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เก็บเลยกันเลยนะครับเนาะ ครับ พี่น้องเบิ่งกันต่อครับบัด ยังอยู่ครับเนาะ ใส่ตากันครับครับพี่น้อง เก็บกันบานครับ โอ้ยออกลายครับเฮ็ดอันนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เบิ่งกันต่อครับครับ งามบ่พี่น้อง งามเลยครับนี่ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องดอกจุ่มงามเลยนะครับ ไม่เต็ง เอาแต่ดอกมันมันงามครับไปเบิ่งกันต่อครับครับพี่น้องจะเฮ็ดร้านก็เลือกได้นะครับเนาะ ตรงไหนเด้อพ่อพี่น้องครับนี่ ใครมาก็มาครับไปเบิ่งกันต่อครับตันนะครับบานครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับกันอีกนะครับเนาะนี่ละ เฮ็ดองค์นกหน่อยนะครับ โอ้ดอกนี้เด็กเอาละมันบานจะเอาคือเก่านะครับ จูมมันครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็ได้หลายเองครับ นี่พี่น้อง อีพีครับ นี่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับพี่น้องดอกจุ่มๆงามครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนาะ พอหมูมันละหาไปเรื่อยนะครับหาเหลือกเอาครับไปเบิ่งกันต่อครับ พี่น้องดอกงามเลยครับ ครับแกงเสียบเป็นยังดอกซ้ำนี้นะครับไปเบิ่งกันต่อครับเพิ่งดำนะครับพี่น้องมัน ออกแก้มกันเลยครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับพี่น้องเก็บมวนเลยครับ เรื่องเห็ดเผิงเห็ดอ้งนกหน่อยนะครับออกแก้มกันเลยครับ นะครับเนาะ ครับเบิ่งกันต่อครับอะไรอีกนะครับ ช่องดอกครับพี่น้อง นี่ครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ โงกนะครับเนาะ โอ้ยบานแล้วพี่น้อง เป็นยังครับเพชร น้ำพริกนะครับเนาะสปอร์โลน ปีหน้านี่เกิดอีกแบบหลายครับเพราะว่าสปอร์มันหลายแห่งในใต้ดอกมันนี่ครับเนาะ ครับ โอ้ยขันจูมนี่ก็สิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่บานยังบานใหญ่นึง ครับไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ เห็ดแดงครับดอกงามๆนะครับ วันนี้สิได้พาพี่น้องเขาไปตลาดเนาะครับเนาะ ไปเตเฮ็ดคลิปมานี้ว่าท่านไปถ่ายในตลาดไปเบิ่งแผง บ่าววินวินมึงเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องสรุปเห็ดก่อนไปตลาดนะครับเนาะประมาณเครื่องตา เห็ดรวมนะครับ ถือว่า ได้หลายเติบนะครับ ไปเบิ่งไปตลาดกันครับ น้องมาฮอดแล้วครับบ้านนี้นะครับตลาดสดอำเภอบุญทลิกครับ พาเขาไปแพงกันครับ
สั่งหยังเด็ดสั่งบอกบ้านเขาก่อนจะมันบอกสิขาคน
เอาครับพี่น้องบ้านก็มาฮอดแล้วครับ แผงนี่แหละครับแผงของแฟนนะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี นะ นี่ว่า นี่นะครับเนาะในตลาดบุญทลิกครับ จะมีเห็ดหลากหลายนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเห็ดแดงกอนะครับเนาะ
โซ่นาเมียนั่นแน่
นี่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี นี่จิเลย
สวัสดีค่ะ
อ่านี่แหละครับแผงนี่แหละครับ สิประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ มีเห็ดหลากหลายนะครับ นี่ตัวอย่างเลย ตัวนี้เห็ดหยังครับนี่ปลาไหล ถุงเท่าไหร่
แปดสิบค่ะ
นี่ครับแปดสิบประมาณนี้นะครับตัวนี้ร้อยมันบ่นี่ เออ มีเห็ดหลากหลายนะครับพี่น้อง
มือนั้นก็ยังเบาเฮา
ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดสิมาก็มาแวะนี่แหละครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับเห็ดจากป่าเส้นทางจากป่าก็มาจังซี่แหละครับ
เมียเล่าเนาะ
พี่น้องนะครับเนาะ
เขายังถามมือนั้น มาถามให้
มาพี่น้องมาผมสิได้กลับด้วยครับเอาเห็ดมาส่งเขาแล้วครับบัด พี่น้องไปปิดคลิปกันอยู่ข้างนอกนะครับคนหลายอยู่นี่ครับครับเนาะ เขามาก็สิวางข้อสะพานเลยนะครับ แผงเห็ดครับ พ่อแม่พี่น้องในตลาดสดบุญทลิกนะครับเนาะนี่ก็มาประจำนะครับแฟน มาขายเห็ดอยู่นี่นะครับ เขาก็สิแยกเป็นโซนให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสิมาก็แวะมาเลยครับมาอุดหนุนเลยครับ พ่อพี่น้องครับ นะครับพี่น้องมันหลังจากครับไปอำเภอมาแล้วนะครับกลับมา มาหน้าคือเก่าครับนี่แหละครับชีวิต ของบ่าววินวินกันเนี่ยนี่แล้วนะครับเนาะ แฟนก็ไปรับเห็ดนำลูกค้าที่ไปเก็บคือกันกับผมนี่แหละครับ คือใน คลิปนั้นแล้วครับเนาะเอาไปขายก่อนอยู่ตลาดลางมื้อไปแต่สี่โมงเช้า สามโมงเช้าครับคันมื้อใดบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดนำกันนะครับ ก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่นะครับเนาะ ไปขายก็ได้ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอบุญทลิกนะครับก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับ ก็แถบเดียวกันเบิดแหละครับเพื่อ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะครับเนาะคือเห็ดที่ผมเก็บไปจากป่านี่นะครับก็ไปขายอยู่จังซั่นแหละครับ จากธรรมชาติแท้นะครับบ่แม่นเห็ดเพาะเองหรือว่าเห็ดปนเปื้อน ไอ้นี่นะครับเนาะเป็นเห็ดจากป่าจากธรรมชาติมั่นใจได้ครับ นี่แหละครับเนาะพ่อพี่น้อง ท่านใดที่ท้อแท้ใจอยู่ครับก็เบิ่งเบิ่งผมไว้ก็ได้ครับ เบิ่งผมกับแฟนนะครับเนาะแฟนก็ยังบ่ทันอายุบ่ทันหลายครับผมก็ยัง อยู่กลางๆคนอยู่นะครับเนาะก็ บ่ย่อท้อเด้ครับก็ทำมาหากินไปอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบอิสระนะครับเนาะ ก็พอได้ใช้ครับพ่อพี่น้อง ท่านใดที่ยังท้อแท้ใจยังว่าจะไปทำมาหากินนั่นได้นี่ก็ ถ้ามีฝันแล้วก็ลงมือทำครับ ลงมือเฮ็ดเขาจังเตือนว่า ฝันที่เป็นจริงครับถ้าแม่นฝันไว้ซื่อๆบ่บ่เฮ็ดนี่ก็เป็นฝันลมๆแล้งเนาะครับพ่อพี่น้องครับ เอาครับบ่เว้าหลายยายห่างนะครับคลิปนี้ ถ้าถูกใจพ่อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ฮู้นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ